ครับพี่น้องสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณตี4กว่าๆเนาะพี่น้องพ่อเด่นก็ตื่นแล้ว พ่อเด่นเลยคิดพ้อว่าพ่อเด่นลืมเอาอาหารให้หนู ลืมเอา ข้าวเปียกนะ ข้าวเปียกให้หนูแล้วพ่อเด่นก็สิพาย่างลงไปทางใต้เนาะพี่น้องไปเบิ่ง สาป่าพ่อเด่นไปเบิ่งไร่นาพ่อเด่นนะพี่น้องเนาะน้ำคืนเนาะสิเป็นจังได เนาะกำข้าวเปียกไปให้ หนูก็พ่อเด่นเลี้ยงหนูผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงหนูผูกไว้ สองตัวตัวนี้บ่มีอาหารให้มันกินนะ หมู่เพิ่นก็นอนหลับไหลแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ตื่นแต่เช้า นอนบ่หลับพี่น้องกันได้ฮู้เมียแล้ว เลี้ยงไว้สองตัวแล้วพี่น้อง ให้อาหารแหน่บ่ได้ให้หาอาหารแหน่ ลืมพี่น้องสิจ่อยละ เพราะว่า เลี้ยงปลูกอ้อยไว้เพิ่นนี่ล่ะ เดี๋ยวพ่อเพิ่นสิพาย่างเบิ่งสวนนำคืนพี่น้องนะ ว่าสิเป็นจังได๋ พ่อเด่นก็บ่ได้เข้าจักเที่ยดอกสวนก็ได้นำคืน ที่จริงเราประจำละ หญ้าก็เริ่มรกแล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ด ที่จริงก็ ย่างเลาะประจำอยู่นี่ก็บ่ค่อยได้ย่างแล้วพี่น้อง โอ้กบพี่น้องกบพ่อเด่น กบที่พ่อเด่นเลี้ยงไว้พอพ่อเด่นปล่อยไปแล้ว เข้าไปในป่าพุ่นน่ะ อ้ายส้มสวนนำคืนเด้อพี่น้องเด้อ พาย่างเล่นนำคืน ว่าสิมาตัดต้น มันออกก็บ่ทันได้ตัดพี่น้องมันล้ม เขียดเนาะพี่น้องเนาะเขียดเนาะกบพี่น้องกบ พี่น้องเหลียวเห็นบ่ เต้นไปแล้วพี่น้องกบพ่อเด่นที่พ่อเด่นปล่อยไว้นะ เขียดพี่น้อง พี่น้องกบอยู่พุ่น โอ้ สิเต้นลงน้ำเนาะ อยู่ไฟพ่อเด่นพุ่น ตาบักใหญ่เลย กบที่พ่อเด่นปล่อยไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง เต้นแล้ว ลงน้ำแล้ว ไปพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ลงน้ำหมดละ เสียงตุ้มลง กบพ่อเด่นหลายตัวอยู่พี่น้องอยู่นี่ พ่อเด่นปล่อยไว้เนาะ โอ้ ลมเย็นดีขนาดเลยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้ายามคืน ตอนตี 4 สวนพ่อเด่น ลมเย็นสบายนะพี่น้อง อากาศอีสานบ้านเฮา เพิ่นก็พามาเที่ยวยามคืนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนกลางคืน ว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็แจ้งแล้วพี่น้อง บ่โดนแจ้ง ตอนนี้ก็ตี 4 กว่าๆ ใกล้ขันละ มันก็มาเที่ยวเล่นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำในนาเขา โอ้ น้ำก็เริ่มบกแน่แล้วพี่น้อง ต้นกล้วยพ่อเด่นก็ติดหลายแล้วเนาะพี่น้อง เป็นใบหลายแล้ว ย่างเบิ่งยามคืนมีปลาบ่พี่น้อง บ่ได้ปล่อยปลาดอกพี่น้องไฮ่นี่ เสียดายมีเงินเนาะ ปลามาปล่อยพี่น้องไฮ่ก็ได้ พ่อเด่นมีเงินพ่อเด่นเดี๋ยวมาปล่อยดอกพี่น้อง จักพันอยู่ดอกสองไฮ่ จั่งใหญ่ไวนะพี่น้อง ปลามันจะใหญ่ไวพี่น้อง มันมีพืช มีอาหารกินเนาะ มันน่า โอ้ ลมเย็นดีขนาดเลยพี่น้อง ตอนกลางคืน ลมเย็นสบายเลยพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาชมเที่ยวเล่นตอนกลางคืนนะพี่น้องเนาะ สวนพ่อเด่น โอ้ ลมจนหนาวนะมื้อเช้าพี่น้อง ลมหนาวเย็นสบายเลย น้ำก็บกแน่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นปลายเขาแล้ว ช่วงหนึ่งท่วม ฝนตก นี่ก็ไคแน่ จักไปไสหมดเนาะ บ่เห็น ปลาก็ได้ กลางคืนจักไปไสหมด ครับพี่น้อง พ่อเด่นพาเที่ยวตอนกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ มาหาย่างเบิ่งอันนั้นอันนี้ในสวนเจ้าของนี่ละ ก็เพลิดเพลินไปเนาะพี่น้องเนาะ หมกมุ่นอยู่แต่เฮือนหลายมันก็คือว่าละ อากาศบ่ถ่ายเทเนาะพี่น้องเนาะ นี่อากาศก็ถ่ายเท โอ้ เย็นสบาย ต้นยูคานี่เป็นใบเสยพี่น้อง ที่พ่อเด่นมาเสียบเป็นหลักเลยเนาะ เป็นใบ ถืกน้ำหลายเดือนเลยเด้พี่น้อง นี่เสียบนี่ บ่ตายเลย พี่น้อง น้ำมันล้นออกมาฮอดพี่เนาะ ล้นออกมาข้างนอกเลย โอ้ ต้นมะม่วงต้นนี้ก็ถอดยอดแล้วพี่น้อง ย่างเลาะนำคืนนะพี่น้อง ต้นนี้พ่อเด่นก็ถือว่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นนั้นบักมี่นะพี่น้อง พ่อเด่นมาปลูกหน่อยแล้วกำลังแตกใบเนาะ เพิ่นพยายามมาเบิ่งพี่ พ่อเด่นเอามาปลูกต้นน้อยๆนะ นี่แตกใบออกหลายแล้วนะพี่น้อง ต้นมี่ โอ้ นี่ต้นนี้คือเอียงว่ะ สงสัยถืกลมเนาะพี่น้อง ต้นมาปลูกน้อยๆเนาะ แสดงว่ากำลังติดนะพี่น้อง เอียง ลมมาเอียง โอ้ ย่านมันหักเลย มันต้นมันใหญ่เนาะ ครับ ที่แรกว่าสิ แถวนี้ว่าสิเลี้ยงไก่เลยพี่น้อง วันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดดอก เลิกล้มความตั้งใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวอื่นเนาะ เฮ็ดมีเงินกัน ก็มาส่องเบิ่งไร่เบิ่งสวนแบบนี้แหละพี่น้อง ว่ามีหยังดอก ย่างเบิ่งอันนี้อันนั้นไปแล้วนะเนาะ ลมเย็นดีขนาดเลยพี่น้อง ตอนที่แจ้งอากาศดีขนาด เย็นสบายเลยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ยอดผักกระดนเด้พี่น้อง ต้นกระดน พอดีตัดลงแล้วมันแตกยอดขึ้นมา แมงอันนี้มากิน แมงหยังก็แมงกินโน่น กินใบกระดนนะพี่น้อง โอ้ ข่าคุณแม่งามขนาดนี้ โอ้ หงตัวนี้ก็สิเป็นหมากแล้ว ข่า มันปลูกไว้แต่ตอนขุดคลองใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มใหญ่เริ่มหยังแล้วเนาะ พาพี่น้องย่างเล่นตอนกลางคืนนะพี่น้องนะ เบิ่งกล้วยปีนี้มันเป็นไง กล้วย โอ้ เขี้ยกล้วย โอ้ เขี้ยใหญ่พี่น้อง แต่ว่าหมากมันบ่ใหญ่นะ เขี้ยใหญ่ พอได้ตัดปีออกแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้ เขี้ยใหญ่พี่น้อง เขี้ยใหญ่ ใหญ่ขนาดเลย สมว่าปีเพิ่นใหญ่เนาะ แต่ว่าหมากสิใหญ่บ่ทันนะ พาพี่น้องชมย่างเล่นตอนกลางคืนนะพี่น้องนะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง ลมเย็นสวยสวย ต้นบักแข้งต้นนี้มันหยังคือตาย บ่ใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันเคยถืกปุ๋ยหลายบ่จั่งใด ดินมันหึมบ่จั่งใดเนี่ย ตาย โอ้ ต้นบักมี่ต้นนี้ได้กินหมากเลยพี่น้อง ต้องแตกใบแตกยอดอีกนะพี่น้องนะ โอ้ ผักแพวนะพี่น้อง พ่อเด่นปลูกไว้ ก็งามแล้วนะ ปลูกไว้ข้างเฮือนนี่พี่น้อง มันได้เก็บกินง่าย หอม เพิ่นก็ปลูกไว้ข้างบ้านนั่นแหละ พ่อเด่นถือว่ามันใกล้มือ ใกล้มือแล้วมันก็ได้กินง่ายนะพี่น้อง ครับ พี่น้อง คลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ส่ำนี้เนาะ พ่อเด่นพาย่างชมสวนนำตอนกลางคืนนี่ดอกพี่น้อง เพราะว่าพ่อเด่นได้ตื่นแล้ว พ่อเด่นนอนบ่หลับ ตี 4 พ่อเด่นตื่นขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือพ่อเด่นเพาะต้นบักนาวไว้เนาะ ตอนมาไว้ พ่อเด่นก็เพาะไว้ มันติดพุ้นละ พ่อเด่นจั่งสิเอาไปปลูกเนาะ ครับ ครับพี่น้อง ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ ทางนี้ก็ดอกไม้คุณแม่เพิ่นเฮ็ดไว้นะ เรียงกันไว้จั่งซี้ละ พ่อเด่นก็ย่างอ้อมบ้าน บ่มีหยังดอกพี่น้อง ตี 3 ตี 4 พ่อเด่นก็นอนบ่หลับละ ผมเมียละ ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ